กรอบมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องกินแซบกับเฟรม Channel นะคะ จ้า มื้อนี้เฟรมจะพามากินนะคะ ตำตีนไก่นะคะตำตีนไก่แล้วจะพี่น้องผักแกมกับซิมี่ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยก็มักลิ้นฟ้าจ้ะมะเขือ แล้วก็รากซูจ้ะแล้วก็แคบหมูค่ะ แล้วก็ มะระจีนแตงแล้วก็ผักสลัดปลูกเองค่ะ มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฟรมนะคะ มาแซ่บๆนำกัน เอาเลยเด้อจ้ะพี่น้องอืม อืมตีนไก่ยั่วแห้งจ้ะพี่น้อง อืม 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 จุ่มน้ำมา เยี่ยม มักลิ้นฟ้าจ้ะพี่น้อง อืม อืม แคบหมูกรอบๆจ้ะ เออจ้ะพี่น้องใส่น้ำกันเขาอยากใส่มือด้วยจ้า อืม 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 บีบมะนาวใส่จ้ะอืมแซ่บแห้งพี่น้องอืม ขอโทษขออภัยคนมากินเผ็ดนำเด้อจ้า อืม ตีนไก่หนึ่งกิโลนะคะ วันนี้ อืม อืม มันฟ้าจ้ะ กรอบมาก อืม อืม เยอะมากจริงเนี่ย ไม่รู้จักพี่น้องปองป่ายทุกคน อืม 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 อืมแซ่บแฮงพี่น้อง อืม อืม แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง อืม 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 ขออย่าถ่ายรูปกันนะจ๊ะ ถ่ายรูปละ อืม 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 แซ่บแห้งจ้ะอืม อืม เผ็ดแสบแห้งจ้ะพี่น้อง อืม มาเรียนตาจ้ะ อืม เขือจ้ะ อืม หมกแดงจ้ะ มะระจ้ะ สลัดปลูกเองค่ะ อืมแต่ แซ่บ และพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้น้องเฟรมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเป็นกำลังแรงแชร์แรงใจให้น้องเฟรมต่อไปทำคลิปคลิปต่อไปนะคะพี่น้องจ้า วันนี้น้องเฟรมขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ